จากพัทลุงแจ้งข่ายพัทลุงทุกสถานีพัทลุงตรวจสอบวอสิบหกเหตุการณ์แนะนำผู้รับกองสืบจากพัทลุงวอสิบหกเปลี่ยน
กองสืบวสิบหกสี่ จับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดตามหมายจับศาลจังหวัดพัทลุง หนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน จับกุมผู้ต้องหาพรบ ห้ามเรียกห้ามเรียกดอกเบี้ยเกิน อัตราที่กฎหมายกำหนดหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน และจับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดและพรบอาวุธปืน หนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน พร้อมของกลางยาบ้าสิบแปดเม็ด อาวุธปืนหนึ่งกระบอกพร้อมเครื่องกระสุนสิบหกนัด ดาบตำรวจเสถียรเพชร
พัทลุงทราบกองสืบวสิบหกสี่จับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดตามหมายจับหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน จับกุมผู้ต้องหาพรบเรียกเก็บดอกเบี้ยเกินอัตราตามหมายจับหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน และจับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดยาบ้าและพรบอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคนของกลางยาบ้าจำนวนสิบแปดเม็ด อาวุธปืนจำนวนหนึ่งกระบอกกระสุนปืนจำนวนสิบหกนัดดาบตำรวจเสถียร